สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำสลัดปูอัดกันค่ะ อันนี้นะคะจะอุ่นปูอัดโดยใช้หม้อหุงข้าวค่ะ หุงข้าวนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ปูอัดลงไปค่ะ อุ่นปูอัดเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหั่นค่ะ เอาชิ้นแบบพอดีคำนะคะ ผักที่ใช้นะคะก็จะมีกะหล่ำปีค่ะ แล้วก็แครอท แล้วก็ผักกาดแก้วนะคะ หรือใครจะใส่ผักอื่นๆลงไปอีกก็ได้ค่ะ มาจัดใส่ถ้วยแล้วก็ราดน้ำสลัดกันเลยค่ะ น้ำสลัดที่ใช้นะคะก็เป็นซองแบบนี้ค่ะ ซื้อจากในเซเว่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ